ใครกันคือผู้โชคดีได้รับอีก สองพัน บาท คนละครึ่งพลัส ได้รับเกือบ หนึ่งแสน คนเข้าบัญชี ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้ คลิปนี้เราก็นำข้อมูลข่าวสารจากมาตรการของรัฐอีกเช่นเคยค่ะ ก่อนที่ท่านจะรับชมฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะคะ เรามาเข้าเรื่องกันเลยค่ะ คนละครึ่งพลัสแจกเงินอีกแล้ว สองพัน บาท เกือบแสนคนเข้าบัญชี ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้ จะเป็นใครได้รับนั้นเรามาติดตามกันเลยค่ะ รัฐบาลเตรียมโอนเงินพิเศษ เป็นโบนัสสูงสุดถึง สองพัน บาท ให้ให้ร้านค้าถุงเงินที่ผ่านเกณฑ์โครงการคนละครึ่งพลัส เงินเข้าบัญชี ยี่สิบห้า ธันวาคม หกแปด นี้นะคะ รัฐบาลออกมายืนยันโดยกระทรวงการคลัง ออกมายืนยันไทม์ไลน์การจ่ายเงินโบนัสพิเศษสูงสุด สองพัน บาท เพื่อเสริมสภาพคล่องและเป็นของขวัญปีใหม่ให้แก่ผู้ประกอบการรายย่อย ซึ่งไทม์ไลน์ประกาศผลร้านค้าที่ได้รับเงิน สองพัน บาท คือวันอังคารที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองห้าหกแปด ประกาศผลผู้ที่ได้รับสิทธิ์อย่างเป็นทางการผ่านแอปถุงเงินและแจ้งเตือนผ่าน เอส เอ็ม เอส และวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองห้าหกแปด รัฐโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยที่ผูกกับแอปถุงเงิน เงินจำนวนนี้จะโอนเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยที่ร้านค้าผูกไว้กับแอปถุงเงินโดยอัตโนมัติ ไม่ต้องกดรับสิทธิ์หากผ่านเกณฑ์แล้ว นี่ก็เป็นข้อมูลข่าวสารที่ทางช่องนำมาฝากในวันนี้นะคะ ยังไงถ้าชอบก็ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ สำหรับคลิปหน้าจะมีข่าวคราวอะไรนั้น คอยติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ